สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ 3 แข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ได้เล่นในเกมสุดสัปดาห์ที่เจอกับเอเวอร์ตันแม้เพิ่งผ่านทีมชนะอย่างบียาเรอัลในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องขอบคุณประตูชัยของคริสเตียโน โรนัลโดในช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดนั้นเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและก็กำลังมืดมน8ด้านแต่ก็มี CR7 นะครับซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสวัย36ปีคนนี้ที่ก้าวขึ้นมาแล้วก็พาทีมกลับออกมาในความมืดนั้นและพาทีมคว้า3แต้มสำคัญในเกมดังกล่าวออกมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่เรามาพูดกันในถึงความเป็นจริงแล้วนะครับว่าในเกมนี้แม้ว่ายูไนเต็ดนะครับคว้าชัยได้ต้องยอมรับว่าถ้าเกมนี้ถูกตัดสินด้วยรูปแบบเกมชัยชนะอาจจะไม่ได้อยู่ฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเกมในครึ่งแรกที่เล่นเป็นแบบสเปะสปะไม่มีรูปทรงและก็สู้บียาเรอัลไม่ได้เลยเกมนี้ถ้าไม่มี CR7 นะครับโอกาสที่จะเข้าไปเล่นในรอบต่อไปของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะน้อยกว่าก็เป็นอยู่ได้แต่ความเชื่อของโรนัลโดเนี่ยว่าเขาจะสามารถพาทีมกลับมาชนะได้นั้นเช่นเดียวกันกับบรูโน่ เฟอร์นันด์สแล้วก็เจสซี่ ลินการ์ดครับที่มีทัศนคติที่ดีเรามาดูกันนะครับว่าในเกมช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้ที่เจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยมีแข้งใดบ้างนะครับที่อาจจะไม่ได้ลงสนามแม้เป็นส่วนหนึ่งในเกมที่เพิ่งบดเอาชนะบียาเรอัลมาได้คนแรกที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมเจอกับเอเวอร์ตันในช่วงค่ำวันพุธนั่นก็คือดิโก้ ดาโลครับทุกคนที่ได้ดูเกมเมื่อจบกับบียาเรอัลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เห็นแล้วนะครับว่าคุณภาพของการเติมเกมรุกของดาโลนั้นอ่อนปวกเปียกมากในฐานะเกมรับก็ต้องรับผิดชอบไปเต็มๆกับหลายๆจังหวะที่มากกว่าหนึ่งครั้งที่เราได้เห็นว่าเขาเดินผู้เล่นบียาเรอัลเล่นงานจนไม่เป็นรูปเป็นทรงแต่ด้วยความที่วานวิสกาครับติดโทษแบนและก็ไม่สามารถลงเล่นในเกมนั้นได้โซชาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากต้องส่งสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ลงสนามแทนแต่ใดก็ตามครับสิ่งที่เขาทำได้ออกมาในสนามนั้นเป็นการบ่งบอกว่า วานวิสกานั้นกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงแทนเถอะดาโลไม่ไหวแล้วแข้งรายที่2ครับที่จะไม่ได้ไปต่อในเกมนี้คืออเล็ก เทเรสก่อนเกมเจอกับทัพเรือดำน้ำสีเหลืองยูไนเต็ดบอกว่าลุคชอครับจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมในเกมเจอลูกทีมของอูไนเอเมรี่แต่ด้วยการที่อาการบาดเจ็บของเขานั้นยังไม่หายปกติ 100% ยูไนเต็ดจึงเลือกที่จะไม่เสี่ยงในการใช้เขาลงเล่นและแม้ว่านักเตะอย่างอเล็ก เทเลสนั้นที่ลงทำหน้าที่แทนสามารถทำประตูได้แต่นอกเหนือจากจังหวะดังกล่าวแล้วนะครับดาวเตะแซมบ้ารายนี้ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันตลอดทั้งเกมเลยในแง่ของการเล่นเกมรุกทั้งอเล็ก เทเลสและลุคชออาจจะมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันแต่หากให้พูดถึงเกมรับแล้วเราก็ต้องบอกว่าคุณภาพในเกมรับของอเล็ก เทเลสยังห่างชั้นกับลุคชออยู่มากมายวินัยในเกมรับนั้นของอเล็ก เทเลสเปรียบกับสตาร์ทีมชาติอังกฤษไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อลุคชอกลับมาได้แล้วโอกาสที่เขาจะได้ไปต่อนั้นน้อยมากๆแข้งรายที่3ครับสกอตต์แม็กโทมิเน่ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมหลายคนนะครับมีการพูดถึงในการเลือกทีมของโซชาในเกมนี้บนโลกออนไลน์นะครับอย่างกว้างขวางและเป็นหนึ่งในประเด็นที่พูดถึงกันอย่างมากนั่นก็คือการตัดสินใจ ของโซชานะครับที่มีการส่งสกอตต์แม็กโทมิเน่ลงสนามในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับก่อนเฟสในเกมนี้สตาร์ทีมชาติสกอตแลนด์นะครับเล่นเหมือนลูกเป็ดที่ขาดน้ำเขาทำเกมในแดนกลางไม่ได้เลยต่างจากเฟสที่ลงสนามได้ไม่นานนะครับแต่ก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับยูไนเต็ดได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นนะครับจึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะได้เห็นเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนสตาร์บราซิเลียนในเกมช่วงค่ำของวันนี้นะครับที่ต้องชนกับทอฟฟี่สีน้ำเอเวอร์ตัน ประเด็นต่อมาครับหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนัดที่2โซชานั้นได้ออกไปกล่าวสรรเสริญคริสเตียโนโรนัลโดครับ หลังสามารถบดเอาชนะบิยาเรอันได้โซชาได้ให้สัมภาษณ์ว่าโรนัลโดนั้นทำแบบนี้ได้มาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วตลอดอาชีพของเขาที่ผ่านมาอย่างที่คุณได้เห็นเขาทำในเกมระดับชาติที่โปรตุเกสนะครับเจอกับสาธารณรัฐไอร์แลนด์ ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับเขาพลาดจุดโทษในช่วงต้นเกมและก็ดูเงียบๆไปในเกมไม่ค่อยได้โอกาสในการสับไก่รวมถึงได้บอลน้อยมากๆแต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็สามารถเหมาคนเดียว2ประตูในช่วงท้ายเกมและพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าชัยชนะได้ในเกมนั้นอย่างน่าทึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เขาทำมาตลอดในการเล่นฟุตบอลเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งและเขามีจิตวิญญาณแห่งชัยชนะมี DNA ของเขาอย่างเต็มเปี่ยมเขาอยู่ในเกมวันนี้ผมเจอกับเขาในเกือบตลอดทั้งวันได้เห็นเขามีความมุ่งมั่นและในเกมนี้เขาได้แสดงออกมาถึงสิ่งเหล่านั้นออกมาในสนามถ้าเขาได้โอกาสหนึ่งครั้งนั่นหมายถึงประตูที่เราจะได้รับสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาคือนักจบสกอร์ชั้นยอดคือความเยือกเย็นของเขาต่อโอกาสที่พุ่งมาหาเขาเรารู้ดีว่าเขาอันตรายแค่ไหนเมื่ออยู่หน้าปากประตูและเขามี Impact ในทุกๆคนรวมถึงแฟนบอลและก็นักเตะในสนามทุกๆคนเลยครับ สำหรับข่าวต่อมาครับเรอัลมาดริดแจมด้วยนะครับดีลในการเซ็นคาวานี่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้ เรอัลมาดริดครับตกเป็นข่าวคราวนะครับให้ความสนใจในการคว้าตัวของอิดิสันคาวานี่กองหน้าตัวเก่งของ ทีมชาติอุรุกวัยครับสังกัดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ถึงนี้คาวานี่ในวัย 34 ปีครับถูกจำกัดโอกาสในการลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงหลังการย้ายมาร่วมทัพของคริสเตียโนโรนัลโดโดยเจ้าตัวนะครับเพิ่งจะลงสนามในฐานะตัวสำรองไปเพียง 3 นัดเท่านั้นหลังผ่านไป 9 เกมเมื่อรวมทุกรายการสำหรับฤดูกาลนี้และก็ยังไม่สามารถทำประตูได้เลยโดยที่สัญญาปัจจุบันของเอลมาทาดอร์กับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงไปนะครับในซัมเมอร์ 2022 นี้ก่อนหน้านี้นะครับราชันชุดขาวถูกโยงกับดาวยิงอย่างปีแอร์เอเมริกโอมามิยองจากอาร์เซนอลและราดาเบลฟันเกาครับของราโย บาเยกาโนก่อนที่ชื่อของคาวานี่นะครับได้รับการพูดถึงรายล่าสุดเนี่ยอย่างเอลนาซินองนานครับระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่คาวานี่นั้นจะพิจารณาถึงการย้ายจากรังโอลด์แทรฟฟอร์ดในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้หากเขาไม่รับโอกาสในการลงสนามอย่างที่เขาต้องการ สำหรับข่าวต่อมา ราฟาเอล เบนิเตส ผู้จัดการทีมจอมเก่าของเอเวอร์ตันนะครับมีการเปิดเผยว่าเขาต้องการนักเตะตัวหลักหลายรายนะครับในการเดินทางไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกของพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ ตามการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับว่าเดอะทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยมีคิวพบกับปีศาจแดงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในขณะที่2ทีมนะครับมี 13 แต้มเท่ากัน แต่พวกเขาเนี่ยต้องเจอกับปัญหาปวดหัวเนื่องจากจะมีการขาดผู้เล่นคนสำคัญนะครับในทีมเกือบครึ่งหนึ่ง เบนิเตสออกมาคอนเฟิร์มกับสื่อในการแถลงข่าวก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้ว่าเขาจะไม่มีริชาร์ลิซอนแล้วก็อังเคลโกรเมสรวมทั้งคาดว่าเชมัสโคแมนนะครับแล้วก็โดมินิกคาเวอร์เลวินเนี่ยก็น่าจะยังไม่ฟิตสำหรับนัดนี้ผมเห็นนักข่าวพูดถึงเซมัสโคแมนครับแล้วก็โดมินิกคาเวอร์เลวินเนี่ยแต่พวกเขายังไม่พร้อมเอลบอสได้กล่าวในการแถลงข่าวว่าพวกเขาเริ่มลงซ้อมได้ทีละนิดแต่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นอกจากนั้นเนี่ยกุนซือชาวสเปนรายนี้ยอมรับว่าอเล็กซ์ อิโบวีนะครับยังต้องลุ้นว่าจะผ่านการทดสอบความฟิตเพื่อลงสนามในนัดนี้ได้หรือไม่อเล็กมีปัญหาเล็กน้อยและเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถพร้อมสำหรับในเกมนี้หรือไม่แต่ผมก็รู้สึกพอใจกับการทำงานและการซ้อมของเขาผมคิดว่าเขากำลังพัฒนาและมีความสุขกับมันเราสามารถทำให้เขาดีมากกว่านี้เพราะเขากำลังทำงานอย่างหนักเขาสามารถเป็นผู้เล่นที่เก่งได้มากกว่านี้ สำหรับข่าวต่อมาครับโรนัลโดส่งสารถึงแฟนบอลแมนยูนะครับหลังซัดประตูชัยเกมระดับบียาเรอันความเคลื่อนไหวของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของกลุ่ม F นะครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถฮึดแซงเอาชนะบียาเรอันคู่ปรับเก่าจากแดนกระทิงดุไปแบบหืดจับ 2-1 จากการทำประตูชัยของคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหลังจบเกมครับแข้งดังชาวโปรตุเกสเนี่ยเปิดใจผ่านบีทีสปอร์ตถึงเกมนี้ว่า ถ้าเขาไม่สามารถเก็บ 3 แต้มในวันนี้ได้เนี่ยมันคงจะเป็นเรื่องที่ยากที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้และเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นและเราเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับนี่คือเหตุผลว่าผมจะกลับมาที่นี่ผมคิดถึงสโมสรแห่งนี้ผมเคยสร้างประวัติศาสตร์ไว้ที่นี่และต้องการที่จะทำมันอีกครั้งหนึ่งผมอยากจะขอบคุณพวกคุณครับแฟนบอลที่ไม่เพียงแต่ช่วยผลักดันผมแต่พวกเขาเนี่ยยังช่วยผลักดันทีมซึ่งถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการได้ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้โรนัลโดนะครับปิดท้ายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีคิวลงสนามในพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินครับในวันนี้นะฮะเวลา 18:30 น.ก็อย่าลืมชมกันแล้วกัน ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ